หนึ่งเคล็ดลับสั่งจิตแฟน เราทุกคนล้วนรู้ดีอยู่แล้วว่า ถ้าจิตเราเข้มข้นมากพอ เราเองสามารถสั่งจิตผู้อื่นได้ ครูแพมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะ แต่ก่อนเนี่ย เวลาเพื่อนถามว่าเป็นไงบ้างช่วงนี้ความรัก เราก็จะตอบเพื่อนว่า ทะเลาะกันทุกวันเลยมึง ไม่รู้จะเลิกกันเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ เราพูดว่า อุ้ยทุกวันเนี้ย แฟนเนี่ยแทบจะสิง เวลาเดินเนี่ยก็แทบจะเหยียบส้นเท้า ถ้าคุณอยากให้ผู้ชายเลี้ยงดูคุณ หรือสเปนให้คุณบ้าง ให้คุณพูดกับแฟนคุณว่าชายของฉันน่ะเหรอแฟนของฉันสามีของฉันเนี่ยสามารถเลี้ยงดูฉันได้เป็นอย่างดี แค่คุณเปลี่ยนคำพูดนิดนึงนะ จากที่บอกว่าเธอจะมีปัญญาเลี้ยงฉันเหรอ เปลี่ยนแค่พูดว่าฉันรู้อย่างชัดเจนว่าผู้ชายของฉันสามารถเลี้ยงดูสามารถ take care ฉันได้เป็นอย่างดี คุณรู้ไหมว่าคำพูดนี้กระตุ้นอีโก้ของผู้ชายได้ดีมากเลยนะ ต่อให้เขาไม่มีตอนนี้เขาก็จะไปหามาให้คุณ ดังนั้นเวลาเราพูด เราควรพูดในสิ่งที่เราอยากได้ยิน เราควรพูดในสิ่งที่มันกระตุ้นอีโก้ของเขา จงรู้จักใช้คำให้เป็น